สวัสดีค่ะท่านผู้ชม คลิปนี้มาดูสูตรสองตัวล่างเป็นชุดพิเศษระยะสั้น ประจำงวดวันที่ สิบหก มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ก่อนที่เราจะไปชมคลิปกัน มาดูคำเตือนก่อนนะคะ สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม แนวทางที่ให้เป็นเพียงการคำนวณตัวเลขย้อนหลังทางคณิตศาสตร์ เพราะไม่มีใครทราบล่วงหน้าว่าเลขจะออกอะไร สุดแล้วแต่บุญวาสนาของแต่ละบุคคล ขออวยพรให้ทุกท่าน โชคดี จากช่อง Me De Channel โปรดกดติดตามเพื่อท่านจะได้รับชมคลิปใหม่ๆจากทางเรา ขอบคุณมากค่ะ สำหรับ การฟังคำเตือนจากทางช่องของอาจารย์นะคะ เป็นคำเตือนทุกครั้งที่อาจารย์จะลงสูตร ทีนี้สำหรับคลิปนี้อาจารย์จะวางเป็นสูตร เด่นล่างนะคะ เด่นล่างแบบจับชุด สองตัวเป็นชุดพิเศษเลยนะคะสำหรับ สำหรับงวดนี้ชุดนี้แบบนี้เลยนะคะ เป็น อาจารย์จะใช้สูตรเดียวนะคะทำทั้งเด่นล่างแล้วก็แต้มล่างไปในเวลาเดียวกันเลยนะคะ เดี๋ยวลองมาชมสูตรดูนะ สูตรนี้เป็นสูตรระยะสั้นนะคะ จะเป็น สองตัวล่างเป็นชุดพิเศษนะคะ ระยะสั้น พิเศษก็คือพิเศษจริงๆเลยนะคะ มาลุ้นกันว่ามันจะเดินทางไปต่อไหมนะคะสำหรับสูตรนี้นี่ค่ะ จะเป็น สองตัวล่างนะคะชุดพิเศษนะ แล้วก็เป็นระยะสั้นด้วยนะคะ ระยะสั้น ถ้าไปอีกงวดหนึ่งก็ จะจะดีเลยนะคะท่านผู้ชมนะ ทีนี้ในสูตรเนี่ยมันจะเป็น สูตรเราจะใช้แค่พันหน่วยบนแล้วก็บวกห้าคงที่มีค่าเท่ากับ x บวกหนึ่งบวกหนึ่งเราจะใช้แค่สามตัวนี้นะคะ มาเป็นตัวสูตรทั้งเด่นล่างแล้วก็แต้มล่างไปในเวลาเดียวกันเลยนะ มาเริ่มดูตั้งแต่งวดที่ออกศูนย์สาม มีประมาณหกงวดติดนะคะ แล้วงวดที่เราจะใช้นี่ก็จะเป็นงวดที่เจ็ด ตรงนี้นะคะ ตรงศูนย์สามนี้ที่เรา จะทำให้ออกตรงศูนย์สามนี้เราก็จะย้อนไปหนึ่งงวดนะคะย้อนไปตรงศูนย์เจ็ด เราก็จะมาดูตรงตัวสูตรนะคะ พันหน่วยบนแล้วก็ห้านะคะ มีหลักพัน คือเลขหนึ่งนะหน่วยบนเลขห้าแล้วก็บวกกับห้าคงที่ก็จะมีหนึ่งห้าห้านะคะ มีเลขหนึ่งที่เป็นหลักพัน หน่วยบนเลขห้าแล้วก็บวกกับห้าคงที่ บวกกันก็ได้เป็นสิบเอ็ดนะคะได้เลขหนึ่ง หนึ่งเราก็บวกหนึ่งนะคะเป็นสอง สองบวกหนึ่งเป็นสามตรงนี้เราจะบวกที่เลขหนึ่งนะคะเดินไปอย่างละหนึ่งแต้ม อ่าส่วน ตัวเด่นได้หนึ่ง สอง สามนะคะส่วนตัวแต้มอาจารย์ก็จะใช้หนึ่ง สอง สามเหมือนกันเลยนะคะก็มาจากสูตรเดียวกันนี่เลยเอาสูตรเดียวกันเลยนะคะเด่นหนึ่ง สอง สามแต้มก็หนึ่ง สอง สาม ออกมาที่ศูนย์ สามนะคะอ่าตัวออกนี่ศูนย์ สามเดี๋ยวอาจารย์ อ่าทำตัวออก ให้ชัดเจนขึ้นมาสักเล็กน้อยนะคะ ทำแบบนี้เลยนะจะได้ไวเลยนะ ขีดสองทีเลยนะก็ประมาณนี้นะคะ ทีนี้พอเราได้ตรงศูนย์ สามเราก็มาดูตัวเด่นนะคะ ตัวเด่น เด่นก็คือ เลขสามนี่นะคะเราก็ได้เลขสามเป็นตัวเด่นนะคะท่านผู้ชมนะเลขสามตรงนี้ นะ ก็จะมาอยู่ตรงเลขสามนี่นะคะ แล้วแต้มคือเราเอาสองตัวนี้ศูนย์กับสามบวกกันได้สามนะคะก็แต้มสามนี่ ลองมาเสี่ยงโชคกันดูนะคะสำหรับงวดนี้ในสูตรนี้นะคะจะไปต่อไปไหมนะ ทีนี้เรามาดูตรง ศูนย์ สามเลยนะคะ เราก็จะใช้พันกับหน่วยบนเอาสองตัวนะคะหลักพัน ก็คือเลขเจ็ดหน่วยบนก็เลขเจ็ดสองตัวนี้นะ เราก็เอา หลบเลยค่ะ เงาของแสงนะคะ ก็เอาอาจารย์ ประมาณนี้นะคะ เห็นชัดเจนขึ้นนะคะ เราเอา พันก็คือเลขเจ็ดนะคะพันเลขเจ็ด หน่วยบนก็เลขเจ็ดเอาสองตัวนี้มาบวกกัน เป็นสิบสี่อ่าเจ็ดสองสิบสี่ สี่กับห้าก็เป็นเก้าเราก็เดินไปเลยนะคะเก้าก็บวกที่หนึ่งเป็นสิบ แล้วก็ศูนย์บวกหนึ่งก็ได้หนึ่งนะคะเก้าศูนย์หนึ่งนะ แล้วก็แต้มก็เก้าศูนย์หนึ่งเหมือนกันนะคะแต้มก็ยกไปเลยเก้าศูนย์หนึ่ง เอ่อจากศูนย์สามก็มาที่หนึ่งศูนย์นะหนึ่งศูนย์ หนึ่งศูนย์ตัวเด่นนะคะก็ได้หนึ่งกับศูนย์นะหนึ่งหนึ่งกับศูนย์เลยนะตัวเด่นนะคะหนึ่งกับศูนย์ ส่วนแต้มเราก็เอาหนึ่งกับศูนย์บวกกันเป็นหนึ่งนะคะก็ได้แต้มหนึ่ง ถึงงวดที่สองนะ ต่อมาดูงวดที่สามตรงที่ออก เออ หนึ่งศูนย์นะหนึ่งศูนย์ เรามาดูพันกับหน่วยบนนะพันเลขศูนย์หน่วยบนก็เลขแปด เราเอาศูนย์กับแปดมาตั้ง แล้วก็บวกกับห้าคงที่ศูนย์แปดห้านี่ก็เป็นสิบสาม เอาสามมาวางนะคะสามบวกกับหนึ่งเป็นสี่สี่บวกกับหนึ่งก็เป็นห้า เราก็ได้สามสี่ห้าเป็นตัวเด่นส่วนแต้มเราก็ใช้สามสี่ห้าเหมือนกันเลยนะคะสามสี่ห้า จากหนึ่งศูนย์ก็มาที่ห้าแปดนะห้าแปด ตัวเด่นเราก็ได้เลขห้านี่นะคะท่านผู้ชมนะตัวเด่น เราจะได้เป็นเลขห้าอาจารย์ก็จะใส่เลขห้านะคะ แล้วเราก็ลองเอาห้ากับแปดบวกกันก็เป็นสิบสามแล้วก็จะได้แต้มสามตรงนี้นะคะเป็นแต้ม อ่า เป็นสามงวดแหละนะคะทีนี้เราลองเอาตรงห้ากับแปดนะคะมาดูตรงหลักพันกับหลักหน่วยบน พันก็ห้าหน่วยบนก็เก้าสองตัวนี้เลยนะ เอาห้าบวกกับเก้า ลองดูนะ ห้า เป็นหลักพันอ่าหน่วยบนเลขเก้าบวกกันห้าเก้าห้านี่ก็เป็นสิบเก้านะคะสิบเก้าเอาเก้ามาตั้ง เก้าเราก็จะบวกที่หนึ่ง เป็นสิบ อ่าใส่ศูนย์ไว้แล้วก็เอาศูนย์บวกกับหนึ่งได้หนึ่ง เราจะได้เป็นเก้าศูนย์หนึ่งที่เป็นเด่นนะคะเด่นเก้าศูนย์หนึ่งส่วนแต้มเราก็ใช้เก้าศูนย์หนึ่งเหมือนกันเลยนะคะเหมือนกันออกมาที่จากห้าแปดก็มาเป็น อ่าศูนย์เก้านะคะศูนย์เก้า ศูนย์เก้า อ่าเราก็มาดูตัวเด่นนะคะตัวเด่น อ่าศูนย์กับเก้ามีไหมอ่ามีสองตัวเลยนะคะท่านผู้ชมศูนย์กับเก้าอ่า ศูนย์กับเก้าแล้วแต้มศูนย์กับเก้าบวกกันก็ได้เก้าก็แต้มเก้าอยู่ตรงนี้นะคะ ต่อมามาดูงวดที่ห้าเลยนะคะ งวดที่ห้าเราก็ลองเอา ตรงศูนย์เก้ามาดูหลักพันกับหลักหน่วยนะคะศูนย์เก้านี่ พันเลขแปดหน่วยเลขสองเราเอาแปดกับสองเลยนะ มาจับ บวกกันแล้วก็ได้เป็นสิบแล้วก็บวกกับห้าก็เป็นสิบห้า ห้าคงที่ตัวนี้นะก็เป็นสิบห้าใส่เลขห้าไว้ ห้าเราก็บวกที่หนึ่งเป็นหกหกบวกหนึ่งเป็นเจ็ดเราเอาห้าหกเจ็ดมาเป็นตัวเด่นแล้วก็เอาห้าหกเจ็ดมาเป็นตัวแต้มด้วยนะคะเอาเหมือนกันเลย ออกมาที่ศูนย์หกนะคะศูนย์หกเราก็มาดู เออมีเลขศูนย์กับเลขหกไหมในเด่นนะมีเลขหกนะคะ อ่าแล้วเอาศูนย์กับหกบวกกันก็ได้หกเราก็จะได้แต้มหกไปด้วยเลยนะคะ สามตัวนะคะเด่นสามตัวแต้มก็สามตัวเหมือนกันนะ อ่า เราก็จะตามนี้นะคะถ้าเราจับจริงๆมันจะต้องจับทั้งหมดเก้าชุดนะคะอย่างละเก้าชุด ต่อมาเรามาดูงวดที่หกเลยนะคะงวดที่หก เราก็มาเอาตรงศูนย์หกเป็นหลักนะคะศูนย์หกเป็นหลักเราก็มาจะดู อ่าศูนย์หกเป็นหลักเอามาดูหลักพันที่เป็นเลขห้าหลักหน่วยบนก็เป็นเลขสองเราลองเอาห้ากับสองนี้บวกกัน ศูนย์หกนะคะเราจะเอาห้าอ่า บวกกับสอง แล้วก็บวกกับห้าคงที่ มาเป็นสิบสองนะคะสามตัวนี้บวกกันได้สิบสองคือห้า สอง เจ็ดก็เป็นสิบสอง เอาสองมาวาง เอาหลักหน่วยของสิบสองก็คือเลขสองบวกกับหนึ่งเป็นสาม สามบวกกับหนึ่งเป็นสี่ เราจะได้สอง สาม สี่ที่เป็นตัวเด่นนะเราก็เอาสอง สาม สี่ที่เป็นตัวแต้มมาวางด้วยกันเลยนะคะ เออเลขจะออกจากศูนย์หกต่อมาก็จะเป็นศูนย์สองนะคะงวดที่แล้วนี่นะคะศูนย์สองนี่ เรามาดูที่ตัวเด่นนะคะเด่น เด่นเราก็จะได้เลขสองนะเลขศูนย์ไม่มีก็มีแต่เลขสองนะคะเด่นนะ ส่วนศูนย์กับสองรวมกันก็เป็นแต้มสองนะคะนี่นะดูสิคะว่าเออหกงวดนะคะใช้วิธีแบบนี้นะคะแล้วงวดที่เจ็ดนี้จะจะมาต่อไหมคะลองดูนะคะท่านผู้ชมนะ เราก็เอาตรง เออ ศูนย์สองนี้มาดูนะคะหลักพันนะคะกับกับหลักหน่วยบนหลักพันก็เลขเก้าหน่วยบนเลขเลขหกนะคะเอาเก้ากับหกสองตัวนี้มาบวกกัน เก้าหลักพัน หกหลักหน่วยบน เออบวกกันเป็นสิบห้านะคะห้าบวกห้าเป็นสิบนะคะเราก็ได้เลขศูนย์ ศูนย์แล้วก็บวกกับหนึ่งได้หนึ่งหนึ่งบวกกับหนึ่งเป็นสอง เออ เด่นได้ศูนย์หนึ่งสองแต้มก็ศูนย์หนึ่งสองเหมือนกันนะคะท่านผู้ชมนะ แล้วเราก็ลองเอาศูนย์หนึ่งสองที่เป็นเด่นนะมาจับนะคะของงวดวันที่สิบหกนี้ลองทำตามสูตรนี้ดูนะคะเพราะเข้ามาลักษณะแบบนี้ถึงหกงวดแล้วนะคะหกงวดอาจารย์ก็ลองทำให้นะคะเด่นก็มี ศูนย์ หนึ่งแล้วก็สองนี่ค่ะเด่นเด่นนะ เด่นเราได้ศูนย์ หนึ่งแล้วก็สองนะคะ ส่วนแต้มนะคะแต้มเราก็ศูนย์หนึ่งสองเหมือนกันนะแต้มก็แต้มศูนย์ แต้มหนึ่ง แต้มสองนะ แล้วก็เอาตัวศูนย์มาก่อนตัวแรก ศูนย์นะคะตัวเด่นบวกกับอะไรถึงได้ศูนย์ก็ศูนย์ศูนย์นะคะก็เป็นศูนย์ตัวที่หนึ่ง แล้วก็ศูนย์บวกกับอะไรได้หนึ่งก็ศูนย์หนึ่งเป็นหนึ่ง ศูนย์บวกอะไรได้สองก็ศูนย์สองได้สองนะคะแถวแรกจะเป็นศูนย์ศูนย์ศูนย์หนึ่งแล้วก็ศูนย์สองนะคะ ส่วนแถวที่สองเลขหนึ่งนะคะ เอ่อกับแต้มศูนย์หนึ่งสองนี่หนึ่งดูช่องนี้ก่อนนะคะหนึ่งบวกกับอะไรได้ศูนย์หนึ่งเก้านะคะเป็นสิบนะ แล้วก็หนึ่งศูนย์นะคะหนึ่งกับศูนย์ก็เป็นหนึ่งอ่าเป็นตัวกลับของตัวนี้เลยค่ะศูนย์หนึ่งหนึ่งศูนย์นี่ ต่อมาก็จะเป็นหนึ่งบวกกับอะไร อ่าได้สองตัวนี้ต้องเป็นหนึ่งหนึ่งนะคะท่านผู้ชมนะอาจารย์บวกผิดนะคะเนี่ย หนึ่งบวกกับอะไรได้สองนะ อ่าหนึ่งสองจะเป็นแต้มสามนะคะต้องเป็นหนึ่งหนึ่งนะ ค่อยๆดูไปทีทีละตัวนะคะ อ่ะตอนนี้รอให้มันแห้งก่อนนะคะ ตรงนี้นะจะเป็นหนึ่งหนึ่งนะ ต่อมาตรงสองนี่ บวกกับอะไรได้ศูนย์นะสองแปดนะคะสองแปดเป็นสิบ แล้วก็สองบวกกับอะไรได้หนึ่งนะคะ แต้มหนึ่งก็เป็นสองเก้าเป็นสิบเอ็ดนะคะ แต้มแต้มหนึ่ง แล้วก็สองบวกกับอะไร ได้สองนะก็สองศูนย์นะได้แต้มสอง ตรงนี้แห้งแห้งแล้วนะคะ เป็นหนึ่งหนึ่งนะคะ ตรงนี้เป็นสิบเอ็ด อ่าหนึ่งหนึ่ง โอเคแล้วนะ ถูกแล้วนะคะ ตรงนี้นะนี่ค่ะ ถ้าเกิดใครชอบสูตรนี้นะคะ ก็จะมีอยู่ประมาณนี้นะคะ ที่อาจารย์จะชอบก็คือ ตัวสองเก้านะคะ สองแปดเนี่ย แปดเป็นเลขวิ่งตัวเดียวนะคะ ที่อาจารย์สอนไปนะคะ ในคลิปในคลิปต้นๆเลย เพราะว่างวดที่แล้วมันเข้าอยู่นะคะ มันเข้าอยู่ก็ตามต่อไป มันจะได้เป็นตัวแปด ทีนี้มันมาระยะยาวเลยนะคะ หลายงวดเลยนะคะ อาจารย์ก็ เอ่อ กลัวว่ามันจะหลุด แต่ถ้ามันไม่หลุดอาจารย์ก็ว่ามันน่าจะเป็นสามแปดมากกว่าสองแปดนะ มันจะมีตรงสองแปดนี้จะได้เป็นดับคู่นะคะท่านผู้ชมนะ ตรงนี้นะคะ เป็นดับคู่ ก็คือวิธีการทำอาจารย์สอนไปแล้วนะคะ เอาเลขที่ออกบวกกับสิบสามนะ เดี๋ยวอาจารย์ทำให้ชมนะคะ สำหรับทั้งหมดนี้นะคะ ที่เป็นเก้าชุดอาจารย์ก็จะชอบนะ ชอบตัวสองเก้านี่ไม่ทราบว่ามันจะมาไหมคะนะ เพราะว่าถ้าเป็น สูตรนี่ก็ เอ่อ สำหรับมามาแล้วสามงวดนะท่านผู้ชมงวดนี้จะมาต่อไปไหมอ่ะถ้าเผื่อมันมาต่อก็ อย่างศูนย์สองนี่ก็ออกไปแล้วจะมาเป็นสองศูนย์ไหมนะหรือจะเป็นเอ่อหนึ่งศูนย์ออกไปแล้วจะเป็นศูนย์หนึ่งไหมหรือว่าศูนย์มาบ่อยๆจะเป็นศูนย์ศูนย์เลยอะไรก็ไม่แน่นอนนะคะอยู่ที่ท่านผู้ชมชอบแต่ถ้าเป็นอาจารย์นะจะเป็นในหลักสิบ ของเราในสูตรมาตรฐานเราจะได้สองนะคะส่วนหลักหน่วยเราก็จะได้เป็นเลขเก้าแต่ไม่ทราบว่าจะไปต่อไปไหมนะคะเป็นแค่ เอ่อเป็นแค่การคาดการณ์เฉยๆนะคะ เป็นเป็นแนวทางของการทำตามสูตรเฉยๆนะคะแต่ไม่ไม่ใช่ไม่ใช่ว่าเอ่อจะมาออกเป็นสองเก้าแบบที่อาจารย์ทำให้ชมนี่นะคะ ลูกปิงปองนะคะที่จะล่วงลงมาป๊อกปักป๊อกปักเอ่อตามที่กองสลากเขาหมุนๆนั่นนะคะก็อยู่ที่บุญที่วาสนาจริงๆนะคะเดี๋ยวลองมาดูคู่สองแปดดูสิคะนะว่ามันดับแบบไหนนะคะเป็นมันเป็นดับคู่ตรงนะคะสองแปดแต่ถ้าเป็นแปดสองนี่ก็อาจจะได้นะคะท่านผู้ชมนะถ้าแปดสองนี่ได้นะคะจะเป็นเฉพาะคู่ตรงเท่านั้นนะคะอาจารย์ให้ทำให้ดูเป็นตัวอย่าง ก็ดับมาหลายงวดเลยนะคะ ครั้งแรกๆอาจารย์ทำให้ดูทีเดียวเลยเจ็ดแปดงวดย้อนหลังไปก็เข้ามาเออ ดับอยู่ตลอดเลยนะคะเราจะใช้วิธีการเอาศูนย์กับสองตั้งบวกกับสิบสามนะคะซึ่งเป็นเลขคงที่เลยนะคะ สิบสาม นี่คงที่จะบวกกับเลขที่ออกมา ด้านหน้าเราจะเดินไปหนึ่งแต้มนะคะ ก็คือศูนย์กับหนึ่งบวกกันได้หนึ่งนะคะ แล้วก็เดินไป สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า ศูนย์ นี่นะคะ ส่วนคู่หลังนะคะ เราก็เอาสองกับสามบวกกัน เดี๋ยวอาจารย์ลดลงไปหน่อยนะคะ สองกับสามบวกกันเป็นห้าอย่างนี้ค่ะ ห้า ห้า แล้วก็บวกสามเป็นแปด แปด แล้วบวกกับสามก็เป็นสิบเอ็ดนะ หนึ่งบวกกับสามเป็นสี่ สี่บวกกับสามเป็นเจ็ด เจ็ดบวกกับสามก็เป็นสิบนะคะ เลขศูนย์นี่นะคะ ศูนย์บวกสามได้สาม สามบวกสามเป็นหก หกบวกกับสามเป็นเก้า เก้าบวกกับสามก็เป็นสิบสองนะคะ เราก็จะได้เป็นคู่ คู่ที่เป็นดับตรงนะคะ ตัวกลับได้นะ ตัวกลับมาได้นะคะ ก็คือหนึ่งห้าสองแปดนี่นะคะ ตัวนี้เลยนะคะ สองแปด สามหนึ่ง สี่สี่ ห้าเจ็ด หกศูนย์ เจ็ดสาม แปดหก เก้าเก้า แล้วก็ศูนย์สองนะคะ ตัวที่ออกไปแล้วของงวดที่แล้วนี่เองนะคะ ก็จะเป็นดับแบบตรงๆเลยนะคะ มาแบบแบบตรงๆนี่จะไม่มานะคะ ที่ที่ผ่านมาทั้งหมดนะยังอยู่นะคะ ที่ทำย้อนให้ดูก็ประมาณสิบงวดนี้ก็ยังดับอยู่อยู่นะคะ ลองไปทำดูนะคะท่านผู้ชมนะสำหรับตรงนี้นะคะ เฉพาะสูตรนี้อาจารย์ก็ให้วางมาเป็นลักษณะแบบนี้นะคะ ตามตามเลขที่บวกได้นี่นะคะ เป็นทั้งเด่นทั้งแต้มในในเวลาเดียวกันเลยนะคะ จะมาต่อไปไหมนะคะ ที่ผ่านมาก็คือหกงวดรวดแล้วนะคะ ทีนี้อาจารย์จะ ชอบในสูตรสองตัวล่างซึ่งเป็นในสูตรของ เออแหกโค้งนะคะท่านผู้ชมใครยังไม่ได้เข้าไปชม อาจารย์จะเทียบให้ชมนะคะ นี่ตรงนี้นะคะ เป็นชุดแหกโค้งเข้ามาตรงๆนะคะ ทุกงวดที่อาจารย์ทำให้ชมเป็นตัวอย่างนั้น อยู่ในคลิปที่สิบเอ็ดนะคะ ก็จะมี เก้าเจ็ด เก้าแปด เก้าเก้า นี่นะคะ กับ สองเจ็ด สองแปด แล้วก็สองเก้า สามเจ็ด สามแปด แล้วก็สามเก้า เออในชุดแหกโค้งนี่อาจารย์ก็จะชอบเป็น สองเก้า นี่นะคะ กับ เออสามแปด นี่นะคะ อาจจะมีกัน สามเก้า ไว้บ้าง เพราะแต้มก็ได้อยู่นะคะ ส่วน สองแปด นี้แต้มได้ก็จริงนะคะ แต่ว่าจะเป็นดับคู่อย่างที่บอกไว้นะคะ ไม่ไม่ทราบว่าดับจะดับหลุดหรือเปล่านะคะเนี่ย ก็จะมีประมาณที่เป็นสีสีนี่นะคะ มาก็อาจารย์ทำให้ดูแล้วนะคะ อยู่ในคลิปที่สิบเอ็ดนะ เป็นชุดแหกโค้งนะคะ ใครยังไม่ชมก็ลองเข้าไปชม บางทีสองตัวล่างอาจจะอยู่ในชุดนี้ก็ได้นะคะ แต่ถ้าเกิด ในชุดนี้อาจารย์จะตัดแต้มถึงเอ่อ หกตัวเลยนะคะ หกตัวอาจจะไม่มี แต้มหกจะไม่มี แต้มแปดก็จะไม่มีนะคะ ส่วนแต้มเก้า แต้มอันนี้มีนะคะ แต้มศูนย์ แต้มเก้านี่มีนะคะ แต่ว่าอาจารย์ก็ยังไม่ค่อยชอบนะ จะชอบคู่ที่เป็นสองเก้า สามแปด แล้วก็สามเก้าเนี่ยประมาณสามชุดนี่นะคะ จะมาต่อไปไหม สำหรับล่างอาจารย์จะเสี่ยงนะ ถ้าเสี่ยงก็สามชุดนี่แหละค่ะนะ กลับตัวอะไรด้วยนะคะ มันไม่แน่นอนนะสำหรับเลขนะคะ ทีนี้ที่อาจารย์นำเสนอตรงนี้ที่เป็นระยะสั้นนี่อาจารย์เห็นว่าเออมันก็มาดีนะใช้แค่ คือเด่นก็สามตัวนี้แต้มก็สามตัวนี้นะคะมันก็เข้ามาหกงวดแล้วนะคะงวดนี้จะเป็นงวดที่เจ็ดต่อไหมนะคะมีสิทธิ์เข้าแล้วก็มีสิทธิ์หลุดนะคะเท่าๆกันเลยนะคะอาจารย์ก็เลยทำมาให้ท่านผู้ชมได้ชมกัน สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้นะคะใครจะแคปหน้าจอก็แคปไว้นะคะตอนตรงนี้เลยนะคะ แคปเฉพาะสูตรนี้นะคะที่อาจารย์ตั้งใจสอนนี่สูตรนี้นะคะนะส่วนสูตรแหกโค้งนั้นสอนไปแล้วนะคะใครจะเลือกสูตรไหน สูตรทุกสูตรมีเข้านะคะแล้วก็มีหลุดนะคะเท่าๆกันเลยนะ ตามนี้นะคะสำหรับคลิปนี้อาจารย์ก็ฝาก เป็น ชุดนะคะ ระยะสั้นๆนะคะหกงวดรวดนี่นะคะตามนี้เลยนะคะ จะไปต่อไปไหมนะคะอ่า แล้วก็เดี๋ยวก็จะวางสูตรอื่นๆต่อไปเรื่อยๆนะคะจนกว่ากองสลากจะประกาศผลนะคะให้ท่านผู้ชมได้เปรียบเทียบแต่ละสูตรนะคะใครจะชอบสูตรไหนก็จัดตามสูตรที่เราชอบนะคะตรงใจของเรานะคะจะถูกหรือไม่นั้นก็ขึ้นอยู่กับบุญวาสนาของแต่ละบุคคลสำหรับคลิปนี้อาจารย์ลาไปก่อนนะคะเดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ